เชอรี่จัง
สวัสดีครับผม สวัสดีแม่ๆนะครับผมหลังจากเราไปเอาต้นกล้วยมาแล้ว เสบียงพร้อมนะครับผม ต้นกล้วย นี่เราจะเอาขยะ <laughs> เอาปุ๋ยไปใส่ไร่มันสำปะหลังนะครับปุ๋ย โอ้ย กินต้นกล้วย กินต้นกล้วย สลับกันไป ปุ๋ย โอ้ เสียง เครื่องสูบน้ำให้เสียงดังเลย <laughs> เหลือ3 เข่งนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไว้ที่สวน ดูสิว่าผลผลิตจะเป็นยังไงปีนี้ ไป ต่อนะครับผมครับ มาถึงที่แล้ว โรงป่ามันสำปะหลัง ปุ๋ยเชอรี่จัง นี่ไงครับชุดก่อนเรามาลง ไว้ตามร่องมัน นี่ ยาวไปเลยนะครับผม <laughs> เห็ดขึ้นเห็ดขึ้น โอ้ เห็ดขึ้นเห็ดขึ้นยาวไปเลยนะครับยาวไปเลย นู่นโอ้ เห็ดขึ้นเต็มเลย ช้างเบี้ย แตงโมแตงกวาขึ้น เราจะไปเก็บผลผลิตเชอรี่ก่อนนะ เห็นฟักทองอยู่ลูกหนึ่งยังอยู่ไหมเนาะ ฟักทองเชอรี่ ต่อวัน ฟักทอง อยู่ตรงไหนเนาะ ฟักทองอยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหน แถวนี้แหละ เห็นไหมฟักทองฟักทอง เห็นอยู่ลูกหนึ่งนะโอ้นี่ นี่ไงผลผลิตเชอรี่ หลังจากกินแตงโมไปแล้วก็ต่อด้วยฟักทองนะครับ แข็งแต่ฟักทอง ฟักทอง ฟักทองเชอรี่ โอ้ มันสูงท่วมหัวเลย หลังจากปีใหม่ก็จะได้ทำการกู้แล้วครับ ถอน เก็บผลผลิตมันสำปะหลัง บางปีก็ทำยาก บางปีก็ทำง่าย แล้วแต่ฝนฟ้าอากาศนะครับ ลองดูสิ ปุ๋ยมูลเชอรี่ จะเป็นยังไง ติดตามตอนต่อไปนะครับ ฟักทองหนึ่งลูก โอเค เสร็จเรียบร้อย ครับผม กลับบ้าน เคลียร์พื้นที่ เชอรี่ยืนอาบน้ำ รอตอนเย็นขึ้นไร่นะครับ โอ้ เกิดอะไรขึ้นทีนี้ มันใส่ไว้ก่อน ใส่ก่อนเขาเลย เบี้ยแตงเบี้ยไม่สามารถขึ้นได้นะครับ ตอนนี้คลุม ใบมันสำปะหลังคลุม ต้องฤดูแล้งขึ้นมาอีกครั้ง ไป กลับบ้านกันนะครับผม เจอรี่อาบน้ำ โอเคครับ มาแวว มาแวว ฮะ
ตั้งเองให้จีเรา
จีด จีด ราง ราง <laughs> มาถึงแล้วนี่ ใส่ต้นกล้วยต้นเล็กสักต้นสิ โอ้ย เดี๋ยวทำความสะอาด อาบน้ำจนเสร็จ เฮ้ย เอาลงมานี่ขาด จะได้ใส่แต่เดินเองขาด โอ้ย ขาดห่างเนาะ จะขูดแห้งบ่ได้ <laughs> แตกหมดแล้ว ไป ทำ ทำ แดดร้อนจังเลยตอนบ่าย 4 โมง 5 โมงแล้ว ขาดหักไปได้จังได๋ บ่ได้ใช้งานหนักปานนั้นนะ ลากเลย ลากยาวเลย รูดไปเลย เดี๋ยวสายยางออกก่อน ทับสายยาง เอิ้น ไปฝั่งนู้น ฝั่งนู้นบ้าง ฝั่งนี้บ้าง ก็ไล่มาแต่นู่นเลย ทางไกล โอ้ย ได้อยู่ร่มคือเย็นดีตะนูไป โอเค โอกาส ตักบนมากิน ไปกินเยอะน้ำเยอะ อยากออกไปข้างนอกเลย ตักบน สูง บนสูง เอิ้น บนให้บนอยู่สั่น เอา ตาดเข้าไป สูง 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 เอิ้น เอา สูงอีก สูง นาน ครับ ถ่ายผิดหม่องแล้ว สูง เอา บน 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 อาบไปนำ ฉี่ไปนำ กินไปนำ กินไปด้วย โอ้โห เขื่อนทะลัก เขื่อนทะลัก เขื่อนแตก เขื่อนแตก ประชาชนอยู่ใต้เขื่อนโปรดระมัดระวังด้วย ย้ายขึ้นที่สูงด้วย มาแล้ว อ้าว บน เอ้า มันหยุดหรือเปล่า บน สูง อาบน้ำเสร็จประจำที่นะครับผม ดำเมี่ยมเลยนะครับ อาบน้ำเสร็จตัวดำเมี่ยมเลย กินต้นกล้วยประจำที่ ยังไม่ได้ออกเดินวันนี้เด้อ <laughs> จำที่ก่อน หันมาทางเสบียง พอได้ พอได้ วันนี้ได้ต้นกล้วยมา พรุ่งนี้เช้าน่าจะเป็นเข้าไปตัดหญ้าเนเปียนะครับ หญ้าคอมมิวนิสต์ ผสมผสานกันไป โอเคนะครับ ผ่านไปอีกวัน เชอรี่นะครับ ไป
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ